รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สองสามขอริบบิ้นครับ
โอเค
แล้วให้บริการ
อลังการอะไรเนี่ยไขออก ไม่ไขออกจะได้ นั่นเลยครับสภาพที่ใช้คือไม่ได้เดิม ว่าเรียบร้อยกำลังจะออกมาดูเขาบอกว่าไม่ใช่ อ๋อมันก็ควรสอน เอาไปกินได้
ครับผมเดี๋ยวลองดูก่อนครับผม
ลอง เออต้องซักกับตู้ใหญ่ไม่งั้น มันไม่พอหรอก ขอให้โชคดี
ทีมงาน
หอมกับกระเทียมเจียวนะคะ หอมแดงเจียวกระเทียม
แข่งขันแล้วก็ได้รับรางวัล
แล้วก็ปั่นละเอียดเหมือนกัน นะคะ
ถ้าเป็นเหมือนของอาหารญี่ปุ่นคือฟูริคาเกะครับที่มีสาหร่าย
เอาไปคั่วหรือว่าเอาไปอบแห้งนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีเราก็ลวกไปอ่อนๆค่ะ
มีแบบชิ้นแบบที่งานที่เสร็จไหม
ใช่ค่ะอันนี้เพิ่งทำค่ะ ใช่ค่ะเพิ่งเสร็จค่ะ
ไป ครับผมสวัสดีครับผม นายถาวร โสมณวัฒน์นะครับรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการดำรงสุขวิไลนะครับวันนี้ได้นำทีมงานคณะครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษา มาออกหน่วยให้บริการ ในรูปแบบของศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center นะครับ ที่วัดเสด็จนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราดำเนินการทุกๆปีนะครับโดยได้รับงบประมาณจัดสรรจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษานะครับสำหรับปีนี้นะครับในนามของวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีก็จะออกให้บริการกับพี่น้องประชาชนทั้งหมด 2 วันนะครับ ในวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับถือว่าพี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดในการให้บริการของทีมงานของวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีของเรานะครับ
กิจกรรมมีอะไรบ้างครับท่านรองครับ
ภายในกิจกรรมของศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนนะครับเรามีในเรื่องของการบริการซ่อมนะครับไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับแล้วก็ ในเรื่องของการบริการสร้างนะครับเราก็จะสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนนะครับทุกกลุ่มนะครับที่เข้ามาแล้วก็ในเรื่องของการบริการต่อยอดนวัตกรรมต่างๆเราก็มีการดำเนินการนะครับเพื่อจะให้ครบทุกกระบวนการของศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนครับ
โอเคครับสุดท้ายนี้ฝากเรียนเชิญพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลสวนพริกไทยหน่อยครับ
ครับผมในนามของคณะกรรมการดำเนินงานก็ต้องขอ ขอบพระคุณนะครับท่านนายกองค์การบริหาร ส่วนตำบลสวนพริกไทยนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์และก็พี่น้องประชาชนที่ให้ความสนใจนะครับ เน้นย้ำนะครับเราให้บริการท่าน 2 วันนะครับฟรีทุกรายการตลอดงานครับผม
โอเคขอบคุณครับท่านรองครับ